สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัส 10 สิงหาคมนะครับ ในช่วงค่ำๆของคืนนี้ เชื่อว่าหลายคนคงเฝ้ารอการประกาศตัวเลข CPI ของทางสหรัฐนะครับ ซึ่งคาดว่าอาจจะทำให้ตลาดผันผวนเลยทีเดียว หากออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์อยู่ที่ 3.3% นะครับ ก็อาจจะทำให้เฟดมีการเปลี่ยนใจว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งได้ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสสิริสจำกัดนะครับ ไปดูมุมมองของออสสิริสกันว่าหากว่ามันออกมาตามที่คาดจริงๆแล้วเราจะลงทุนกันอย่างไรดีนะครับ สวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ
ประเมิน CPI คืนนี้ยังไงดีครับ
CPI ตอนนี้นะครับในตลาดนะครับคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อน่าจะปรับตัวสูงขึ้นครับผมนะฮะ
อืม
ภาพรวมตอนนี้ก็เลยมองว่านะครับถ้าผลนะครับการคาดการณ์และผลที่ออกขึ้นจริงเนี่ยเป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้ตรงนี้นะครับจะสะท้อนภาวะเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นก็อาจจะหนุนทำให้เฟดนะครับ
อืม
อาจจะพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้งในช่วงของเดือนหน้านะครับปัจจัยนี้จะเป็นลบต่อทองนะครับ
อืม อืม
แต่ว่ายังไงแล้วเรามองว่าน่าจะ price in แหละฮะ
อืมฮึ
นะฮะ นะครับประกาศออกแล้วปุ๊บโอเคเอฟเฟกต์เงินเฟ้อสูงก็
อืม
คาดการตลาดก็น่าจะขึ้นอีกดอกเบี้ยหนึ่งครั้งแต่ว่ามองแล้วก็น่าจะกลับไปเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ในครึ่งปีหลังนะครับขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยก็ อย่างมากสุดก็น่าจะแค่หนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายครับผม
อืม
นะฮะก็จะมองว่าเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ตรงนี้ก็ยังไงก็มองว่าน่าจะได้รับอิทธิพลบวกนะครับผมนะฮะ
อือฮึแต่ว่าทองคำมันก็ลงมาเยอะนะคุณพีระพงศ์ครับถ้าเกิดว่าคืนนี้
เผื่อ
มันออกมา CPI ออกมาสูงอีกมันจะลงได้ถึงไหนอะครับทองคำ
ผมมองว่านะเต็มที่นะครับก็น่าจะไป test ประมาณ 1,900 นะฮะถ้า1915หลุดนะครับแค่นั้นครับผมไม่ได้มองแบบลึกเท่าไหร่อย่างมากสุดก็อาจจะเป็น1989อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ๋อไม่ได้หลุดลงมากกว่านั้นเนาะ 1898
โทษครับ ใช่ 1890ใช่อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เป็นโซนแนวรับเดิมที่เขาไปแตะนะครับที่
อา ครับ
ในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่1892ประมาณเนี้ยครับผมนะฮะแล้วก็ในมุมทางเทคนิคแล้วมันก็ oversold โซนนั้นด้วยอะไรเงี้ยถือว่าขายมาต่อเนื่องแล้วนะครับน่าจะมีแรงซื้อกลับโซนนั้น
อืมครับ
เลยมองว่าครับผม
ถ้า ถ้ามันพลิกล็อกออกมาเท่ากับเดือนที่ผ่านมาล่ะครับไม่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ไม่เพิ่มขึ้นหมายถึงว่าก็คงที่ระดับเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ๆอยู่ที่ประมาณ3%เท่าเดิมไม่เพิ่มขึ้นมาเป็น3.3อะตัว CPI อย่างเงี้ยทองคำจะไปยังไงครับ
ผมก็มองว่า อย่างไรแล้วอะครับ CPI ที่มันคงที่ในระดับเนี้ยมันก็ยังห่างจากเป้าเฟดที่ต้องการที่
อืม
2%อยู่ดีอะครับผม
อืมอืม
ก็ยังมองว่ามันก็ยังสูงอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีแบบท่าทีลดลงนะครับก็อาจจะหนุนเป็นปัจจัยลบในแค่สั้นๆเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อาโอเคแต่ว่าแต่ว่า
ไม่ได้เท่าไร
เฟด Watch 2เองก็ตั้ง80กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เฟดจะคงดอกเบี้ยอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ตอนนี้ส่วนใหญ่ตลาดก็ยัง 86% ยังคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยต่อนะฮะ
อา อะฮะ
ซึ่งแม้ว่าตัวเลขจะมีออกมาอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังยึดมั่นว่าน่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วล่ะนะครับในการประชุมเดือนหน้านะครับ
อ๋อโอเคแต่อาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายนไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ๆๆแต่ว่าพฤศจิกายนก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะขึ้นนะครับผม
อ๋อ อา
ไม่มีเลย คือณวิคือตอนนี้ตลาดใน CME นี่คาดการณ์ว่านั่นแหละครับ <chuckles> น่าจะหมดแล้วไม่มีแล้วน่าจะอัตราในเรตเนี้ยต่อแล้วน่าจะส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยต่อประมาณต้นปีหน้าหรือมีนาคม
อา โอ้ ครับแต่ดอลลาร์ก็ยังแข็งต่อเนื่องเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับเป็นเพราะในส่วนของปัจจัยในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินที่มัน flow เข้ามาในตลาดบอนด์ของอเมริกานะครับผมมองว่าก็น่าจะเป็น
อืม
ปัจจัยระยะสั้นนะครับผมนะครับ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้อเมริกาก็โดนลดเกรด แบงก์อีกก็มีแนวโน้มที่จะมีการลดเกรดมาอีก
ครับครับ แบงก์รันได้ใช่ไหม
ใช่ๆตรงนี้ก็นะครับก็จะทำให้นักลงทุนในตลาดหุ้นก็วิ่งเข้ามาในตลาดในส่วนของบอนด์ระยะสั้น
บอนด์ อืมอืม
แต่ภาพรวมส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้
<coughs>
มองดีนะครับในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์มันภาพรวมไม่ได้ดีขึ้นเลยฉะนั้นเรามองว่าในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยครับตัวสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยความเชื่อถือน่าจะลดลงนะครับผมนะฮะตรงนี้น่าจะเป็น
อืม
ผลบวกกับทองในระยะยาวมากกว่านะครับผม
โอ้
นะครับ
อะฮะ
แล้วก็ในส่วนของที่เรา record สถิติย้อนหลัง10ปีนะครับผมถ้าทองไม่ขึ้นต้นเดือนนะครับแล้วมีสัญญาณชะลอตัวตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเรามองว่านะครับ
อือฮึ อา
เกือบ 90% นะครับก็น่าจะมีสัญญาณปรับบวกช่วงประมาณกลางเดือนนะครับต้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ราคาลงต่อเนื่องเลยน่าจะเป็นช่วงที่แนะนำให้ย่อซื้อนะครับผมเป็นช่วงที่ดีมากกว่า
ครับ อือฮึ อืม
นะฮะ ก็อิงทั้งสถิติด้วยข่าวด้วยแล้วก็ตัวเทคนิคด้วยครับผม
ครับ อือฮึ แต่ราคา Gold Spot นี่เรารอมาตั้งแต่1940เนาะเราคิดว่าไม่หลุดไม่หลุดอาจจะดีดมา920ไม่หลุดอาจจะดีดนี่มารอ1910ถ้าไม่หลุดอาจจะดีดสุดท้ายแล้วแนวรับสุดท้ายน่าอยู่1,900อะครับถ้าเกิดว่าหลุดนี่หลุดหลุดเลยเปล่าครับ
พันผมว่าน่าจะ1,900กับ1,892นะฮะก็
อ๋อก็คือโลเดิม
เต็มตัวเต็มที่แล้วใช่ครับ
อืมดีดรอบนี้จะไปไกลแค่ไหนอะถ้ามันดีดขึ้นมาได้
ใช่ โอ้ผมมองตอนนี้อยู่แค่35เองครับ
โอ้โฮไม่มีแรงเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไม่มีปัจจัยหนุนเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช่ครับต้องไปดูในส่วนของตัวเลข CPE คือ
อ๋อ PC
ตัวเลขเงินเฟ้อ CPI
อะฮะ CPI คืนนี้
CPI ใช่แล้วก็ในส่วนของ PPI เดือน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ2 factor เนี้ยประกอบกันเนาะมันตัวนี้มันก็จะเป็นมาตรวัดที่เฟดใช้ในการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งต่อไปหรือไม่นะครับฉะนั้นวันนี้กับพรุ่งนี้ต้องโฟกัสให้ดีว่าเฮ้ยทั้ง2ตัวเนี่ยมันสะท้อนว่าเงินเฟ้อยังเพิ่มสูงอยู่ต่อเนื่องอยู่ไหมหรือว่ามันเริ่มชะลอตรงตัวลงมา
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามันชะลอลงมันผิดล็อกหรือมันชะลอตัวลงมาเนี่ยตรงนี้ครับก็จะเพิ่มน้ำหนักให้เฟดน่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยทองน่าจะได้รับอานิสงส์บวกจาก
ครับ
factor ตัวนี้ครับผม
ตัวเศรษฐกิจของจีนนะครับที่ออกมาไม่ดีตัวนี้หนุนดอลลาร์ได้เปล่าครับ
นะครับ ใช่ครับผมใช่เพราะว่า มันส่งผลในเรื่องของการความต้องการในแง่ physical เนาะทั้งในส่วนของที่เท่าที่ไปดูนะครับตัวเลขส่งออก
อ๋อ
Import Export ตรงเนี้ย
ไม่ดี CPI ก็ไม่ดีนะของจีนเมื่อวานดู
ไม่ดีเลย ใช่ๆทำให้ในภาพรวมของนักลงทุนก็มองว่าทาง Physical เนี่ยความต้องการทองลดลงแล้วนะครับผมนะครับ
อาโอเค อะฮะ
บางคนก็ไปถือฝั่งบอนด์อเมริกานะครับปัจจัยหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้ภาพรวมทองมันยังไม่ฟื้นนะครับก็มีในส่วนของจีนเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
ครับอือฮึ อา เงินบาทล่ะครับเงินบาทหลุด 35 มาแล้วจะไปไหนต่อครับ
ครับ เงินบาท ใช่เบรก 3มองว่าก็น่าจะไปติด ประมาณ 35.20 ถึง 35.25 นะครับตลาดน่าจะ wait and see ในส่วนของตัวเลขCPI
อืม
คืนนี้ด้วยเช่นกันครับผมนะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยในส่วนของปัจจัยภายในประเทศแล้วนะครับการที่จัดตั้งรัฐบาลยังไม่สำเร็จเนี่ยนะครับตรงนี้ยังคงเป็นปัจจัยบวกนะครับในแง่ของหนุนให้เงินบาทยังคงอยู่ในทิศทางอ่อนค่าต่อนะครับฉะนั้นในทางเทคนิคก็ยังมองว่ายังวิ่งอยู่ในกรอบที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องยังไม่หลุดกรอบฉะนั้นเงินบาทยังมองว่ายังอยู่ในเทรนด์อ่อนค่าอยู่เนาะ
อือฮึ อืม ครับ
แม้ว่าทองคืนนี้นะครับอาจจะพลิกล็อกหรืออะไรก็ตามนะครับราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลง
อืม
1,900 เหรียญ
อืม
นะครับผมมองว่าราคาไทยจริงๆก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวลงเยอะอาจจะอยู่ที่ประมาณ 31,700 นะครับผมประมาณนี้ครับ
อืม
31,800 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่ครับผม
เป็นจุดเข้าซื้อได้ใช่ไหมครับ
ครับ ว่าถ้าทางเทคนิคแล้วนะครับ best zone น่าซื้อครับผมนะฮะ
อืม
1,900 1,890 นะครับผมถ้าโชคดีๆหลุดมานะ
ทองไทยทองไทยอยู่ประมาณเท่าไรครับทองไทย
ครับผม ตัวแนวราคาไทยนะครับตัว ที่เราคำนวณนะครับจะอยู่ที่ประมาณ31,700 นะครับผมนะฮะ
อืม
ถึง 31,820 นะครับก็อยู่โซนนี้
อ๋อก็คือจุดเข้าซื้อได้เนาะ
ใช่ก็มองแต่ว่าต้อง 1,900 จะเห็นก็ต้องหลุด 1915 ลงมาก่อนเนาะแต่ว่าเช้านี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับผม
อา ครับแต่ว่าโอ้โฮ
เช้านี้น่าจะ rebound ไปประมาณเท่าไหร่ 1918 นะครับล่าสุด
แต่ แรง rebound น้อยมากเลยนะครับ30
<chuckles> เพราะว่ามันจะ rebound เยอะไม่ได้เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็ต้องรอตัวเลขคืนนี้
อืม
นะครับแล้วก็เลือกทางกันไป
นี่นี่ spot ลงมา3วันติดแล้วนะครับร่วมๆ$30เลยนะครับ
นะครับผม ใช่ครับผมนะครับถ้าดูภาพใหญ่ก็ต่ำสุดในรอบ1เดือนแล้ว <chuckles> ต่ำสุด
ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ <chuckles> ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่
ใช่ต่ำสุดในรอบ1เดือนด้วยนะครับผมนะครับคีย์
คืนนี้
ครับ
คืนนี้คาดว่าจะมีอะไรพลิกล็อกไหม
คืนนี้เหรอครับ
CPI หรือว่าน่าจะมาตามคาดมาตามที่นัดหมายกันไว้เลย
ผมว่าในส่วนของ เงินเฟ้อผมว่าน่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะว่าในส่วนของภาพรวมในเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกมันปรับตัวสูงขึ้น
อืม อาใช่ๆๆๆๆ
นะครับตรงนี้มันอาจจะเป็นมองว่าน่าจะเป็นผลบวกมากกว่าผลลบนะครับผมนะฮะหน้าในส่วนของทางผมเองก็ยังคงอิงกับในส่วนของนักลงทุนส่วนใหญ่ที่คาดว่าเงินเฟ้อยังคงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่ครับ
อืม อืมแต่ต้องดูนะว่าจะกด
ครับผม
off spot ได้ลงไปแค่ไหนนะ
มองว่าไม่เยอะครับถ้า1,900กับ1,900 1,890อะไรโซนเนี้ยน่าเข้ามากกว่าครับผม
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องมารอกันดูกันช่วงค่ำๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วตัวเลข CPI จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าในเดือนกันยายนเฟดก็ยังคงจะไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับต้องไปรอตัดสินใจอีกทีหนึ่งในช่วงพฤศจิกายนนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับเพราะว่าตัวเลขน้ำมันกลับมาปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับราคาค่าอาหารก็สูงขึ้นด้วยก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อเดือนกันยายนไม่หลุดลงมาต่ำกว่า 3.3 เนี่ยครับน่าเป็นห่วงละต้องมานั่งดูกันว่าจะเป็นอย่างไรส่วนราคาทองคำก็ลงมาเยอะแล้วพอสมควรนะครับมาอยู่แถว 1910 บวกๆนะครับก็รอดูว่าจะลงไปถึงไหนถ้าเกิดว่าลงไปชนแนวรับแค่ 1,900 แล้วดีดกลับก็แนวโน้มด้านบนก็ยังมีโอกาสให้มีพื้นที่ให้เล่นเยอะกว่านะครับก็ต้องลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางออสซิลิสด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่ GoldAround นำเสนอรบกวนฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ